ขออนุญาตเจ้าของบ้าน สวยมาก สวย สวยจริง ๆ ครับ พวงแสด พวงแสดดูครับ ดูดอกเขา โอ้โห นะครับเขาเลี้ยงน้องหมาไว้ นี่ครับ สวยมากๆครับ สวยมากๆนะครับ ดอกพวงแสดนะครับ ดูครับ สวยจริง สวยจริงนะครับ แล้วดูด้านบนนะครับทางเจ้าของบ้านเขาบำรุง ดูบ้านเขานะครับ ดูบ้านเขา หลังใหญ่มากนะครับเขาปลูกผลไม้ทุกอย่างเลยอ่ะน้องหมานะครับปลูกหลังใหญ่มากนะครับมะม่วงก็ดกนะครับ แล้วดูนี่เขาให้เข้ามานะครับอาแกบอกว่าเออเข้าไปในบ้านเลยนะครับ เข้าไปในบ้านเลย เออลองเข้ามานะครับโอ้โหสวยจริง สวยจริง สวยจริงนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบ้านใครดกแบบนี้บ้าง บ้านไหนดกแบบนี้บ้างนะครับเขาถึงบอกว่าให้หามาปลูกเอาไว้แล้วทำเป็นซุ้มหน้าบ้าน อันนี้แกทำซุ้มเอาไว้นะครับทำซุ้มเอาไว้ ดูทำซุ้มเอาไว้ ดูครับ แกทำซุ้มเอาไว้นี่ด้านนี้ สวยมากมองเข้ามาปุ๊บโอ้โหสุดยอด นี่มองเข้ามานะครับ สุดยอด สวยมากๆครับ สวยมากๆนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเขาสวยขนาดนี้แล้วไม่เคยเห็นเขาออกขนาดนี้นะครับ ดูครับ สวยไหมสวยไหมโอ้โหสุดยอดนะครับอึ๊บนู่นดูดอกนะครับ เต็มเลยเขาปลูกเป็นหลังคาเป็นเพิงไว้แบบนี้นะครับ ด้านบนไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นหอม พวงแสดจะไม่มีกลิ่นหอมจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ สวยจริง สวยจริง บ้านใครสวยแบบนี้บ้าง เออ ครั้งแรกแล้วเนี่ย ครั้งแรกนะครับ เห็นแล้วสวยมากนะครับ ดูความสวยงาม สวยจริง ๆ นะครับ สวยมากสวยมากอือหืออึ๊บนะครับ ดูครับ แล้วดูด้านบนน่ะ ดูด้านบนนะครับ ดูด้านบนเนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ ด้านบนเนี่ย ดูครับนู่นไปนู้นนะครับอยู่ติดกับรั้วบ้านเขาเลยนะครับ อยู่ติดกับรั้วบ้าน แต่ทางฝั่งรั้วบ้านน่ะ มันไม่ค่อยมีดอก แต่เข้ามาในบ้านนะ เพราะว่าเขาฉีดน้ำทาง